Jing Yuan คุ้มค่าไหมที่จะเปิด สวัสดีเพื่อนๆชาว Star Rail นะครับผม ในคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงตู้ Jing Yuan ที่กำลังจะเข้ามานะครับว่าคุ้มค่าแค่ไหน ในความคิดเห็นผมเป็นยังไง ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนที่อวยตัวของ Jing Yuan คุณไม่จำเป็นต้องดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากรู้ข้อมูลหรือความคิดเห็นต่างๆเชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่า โดยนายพล Jing Yuan เป็นธาตุไฟฟ้าผ่าปัญญา ซึ่งทั้ง skill และ ultimate จะทำความเสียหายใส่ทุกเป้าหมาย และยังเก็บ stack ของเทพสายฟ้าได้อีกด้วย ในส่วนของ skill ถึงตัวคูณ damage จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันโดนทุกเป้าหมายครับ ทำให้สามารถเบรกเกราะมอนหลาย ๆ ตัวในทีเดียวได้ ultimate ก็มี damage ที่รุนแรงไม่แพ้ตัวอื่น ๆ คือแค่นี้ก็พอจะมาแทนที่ของเซอร์เวลได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ที่จริง ๆ ของ Jing Yuan คือพรสวรรค์ที่สามารถ summon เทพสายฟ้าได้ ซึ่งตัวเทพสายฟ้าเนี่ยจะมี turn เป็นของตัวเอง และจะมี stack อยู่ครับ stack ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจำนวนครั้งที่เทพสายฟ้าโจมตีนะครับ อย่างเช่นมี stack อยู่ที่ หนึ่ง ก็จะโจมตี หนึ่ง ครั้งจึกเดียว แต่ว่าถ้ามี สาม ก็จะโจมตี สาม จึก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 ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่ง stack เนี่ยสามารถเก็บสูงสุดได้ที่ สิบ stack ครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งทำความเสียหายได้เยอะ และถ้ายิ่งมีเพชรเยอะยิ่งเปิดกาชาได้เยอะครับ งงแวะเรื่องนี้ได้ไง คือผมจะบอกว่าร้านเติมเกม Elastic Shop เนี่ย ร้านนี้เติมถูกกว่าเติมเองครับ รับประกันความปลอดภัย ซึ่งไม่ได้มีแค่เกมนี้เกมเดียวนะครับผม ยังมีอีกหลากหลายเกม ตัวอวยทำให้เรามีแรงเล่นต่อครับ เพราะฉะนั้นแล้วไปเติมที่ร้าน Elastic Shop เยอะๆนะครับผม โอเคเข้าเรื่องดีกว่า ซึ่งเริ่มต้นพี่แกจะมีอยู่ตั้งต้นอยู่ที่สาม stack และเมื่อทำการโจมตี stack จะรีกลับมาที่สาม stack ทุกครั้งนะครับ ซึ่ง damage ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนว่าคุณมีตัวละครเพิ่มมาหนึ่งตัวเลยครับ บวกกับตัวนั้นแม่งใช้ skill ตลอดเวลาที่ทำการโจมตี ไอที่ใช้ skill ตลอดเวลาที่ทำการโจมตีเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม คือ stack การโจมตีหนึ่ง stack ของเทพสายฟ้าที่เลเวลหนึ่งนะครับ จะมีตัวคูณ damage อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack ซึ่งข้อมูลตรงนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่จำที่ผมบอกตอนแรกได้ไหมครับว่าตั้งต้นมันมีอยู่เท่าไหร่ ตั้งต้นมันมีอยู่ที่สาม stack ครับ แปลว่ามันจะเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์คูณสามครับ ก็คือ เก้าสิบเก้า นั่นเอง อันนี้ยังไม่ได้นับรวมตัวข้างๆที่จะโดน damage ด้วยนะครับ คือเทพสายฟ้าเนี่ยจะทำความเสียหายต่อเป้าหนึ่งเป้า แล้วก็ตัวข้างๆเป้าหมายซ้ายขวาด้วยครับ ซึ่งไอตัวซ้ายขวาเนี่ยก็จะโดน damage เบาลงมาเนาะ แต่ว่าก็ยังแรงเหมือนเดิมนั่นแหละ คร่าวๆตัว Jing Yuan ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงตัวสี่ดาวที่ในฝันบอกว่ามีแต่ตัวดีๆนะ เดี๋ยวเราไปฟังช่วงสรุปกันเลยดีกว่า Jing Yuan เป็นตัว damage หลัก เอ โอ อี ที่มี damage โดยรวมรุนแรงมากกว่าตัวอื่นๆในผ่านปัญญาแบบเยอะมากๆ และจะมากกว่านี้ถ้าพี่แกเล่นกับตัวของติงหวินที่เหมือนเกิดมาเพื่อเล่นด้วยกันครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีเซอร์เวลอยู่แล้วครับ เป็นตัวละครแจกฟรี แถมมี light cone ประจำตัวด้วย ทำให้การที่เราจะเปิด Jing Yuan เข้ามาใน ไอ ดี เนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ แต่ว่าตัว Jing Yuan นี่ไม่ได้กากนะครับผม มันเป็นการเพิ่ม damage โดยรวมนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ถ้าเพื่อนๆอวยอยู่แล้วก็เปิดไปได้เลยครับ ส่วนคนที่อยากดองหรือกำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิดน้องเซเล่ดีไหมหรือว่าจะทำยังไงดี ในความคิดเห็นของผมคือสามารถข้ามเพื่อไปเอาตัวต่อไป หรือว่าจะกดน้องเซเล่ก็ได้ครับ อ้าวเซเล่ก็เป็นตัว damage นี่ทำไมแนะนำให้เปิดครับ เพราะว่า damage ควอนตัมในตอนนี้น่ะยังมีน้อยอยู่และเซเล่มีความสามารถเฉพาะตัวที่สูงด้วย ถึงสี่ดาวในตู้จะมีแค่เจนาตาชาคนเดียวที่ได้ใช้บ่อยๆก็ตามนะครับ แต่การที่ได้น้องเซเล่มาอยู่ใน ไอ ดี ผมว่ามันเป็นข้อดีไม่น้อยเลยครับ และการที่เราจะดองไว้ไปเปิดตัวใน patch หน้าเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันครับ เพราะจากในฝันที่ ลือๆมาเนี่ยมันก็มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยครับ โดยในส่วนของตัวใน patch หน้าหรือว่าตัวต่อๆไปเนี่ยผมจะทำการเจาะลึกในคลิปต่อไปนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วย ข้อมูลที่ผมได้นำเสนอไปหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจได้มากไม่ก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มเติมอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ผมมี stream เกือบทุกๆวันเนาะ ว่างๆก็มาดูกันได้นะครับผม สามารถคุยได้ในหลายๆเรื่องเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของ Honkai Star Rail อย่างเดียว อาจจะเป็นเกมอื่นด้วยก็ได้นะครับ งั้นก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ